หน้าเป็นฝ้าฝังลึกทำยังไงดี บางคนลองทุกวิธีก็ไม่หายไม่ดีขึ้น วันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าตัวเมลาสมาฟอร์มูล่าสูตร2 Saint Claire นะคะ ตัวนี้กระแสตอบรับดีมาก ดังมากใน TikTok แล้วก็ตอนนี้หลายคนอะสต็อกกันแน่นเวอร์ เพราะว่าตัวนี้นะคะเพียงแค่คุณทาทุกวันก่อนนอนนะคะ เป็นฝ้าตรงไหนทาตรงนั้นโดยเฉพาะคนที่เป็นฝ้าฝังลึก เป็นฝ้าแดด เป็นกระต่างๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นฝ้าแล้วบอกว่าโอ้โหมันดำเป็นปื้นเลยค่ะคุณน้อง พี่ใช้อะไรมาก็ไม่หายใช้อะไรมามันก็ไม่จางมันก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ไปเลเซอร์มาก็หน้าบางอีกโดนแดดกลับมาเป็นฝ้าอีกรอบนึงแต่พอใช้ตัวนี้ค่ะหลายคนใช้แล้วแบบอุ้ยนี่มันฝ้ามันจางลงจางลงแบบจริงๆ เพราะว่าป๊อปให้คุณแม่ใช้ ป๊อปให้ญาติๆใช้นะคะ แล้วแบบหลายคนบอกว่าเอ้ยฝ้ามันจางลงหน้าใสขึ้น แล้วทุกคนก็กลับมาใช้ซ้ำอีกนะคะ ที่สำคัญเนี่ยคือบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับใครที่ลองมาทุกแขนงแล้ว แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยฝ้ามันไม่จางไม่หายสักทีอยากให้ลองเปิดใจค่ะ ลองเปิดใจไปใช้สักกระปุกหนึ่งแล้วจะรู้เลยว่าฝ้า